วันนี้กุ้งก็จะไปที่ Mui Wo นะคะ เป็นเกาะเกาะหนึ่งในฮ่องกง มาถึงท่าเรือที่เซ็นทรัลนะคะ แล้วก็มาท่าเรือหมายเลขหกนะคะ มาถึงก็คือเรือออกพอดีเลย ใช้เวลาแค่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็มาถึงที่ Mui Wo แล้ว มาถึงก็คือหาอะไรกินก่อนนะคะ เพราะว่าเที่ยงแล้ว ร้านนี้ก็คือเป็นร้านที่แบบคลาสสิกเปิดมานานนะคะ ก็คือคนเยอะมาก ข้าวแกงกะหรี่ของเขาก็คือทีเด็ดเลย กินข้าวเสร็จนะคะ เราก็ผ่านตู้เต่าบินนะคะ ทุกคนสะดุดตามาก น่ารักมากนะคะ เขาเป็นแบบร้านซักอบรีดอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าเขาก็จะมีพวกตู้ souvenir ให้กดนะคะ คือเจ๋งมากสำหรับคนที่มาที่นี่เนาะ ส่วนมากเขาก็จะเช่าจักรยานกันนะ แต่วันนี้สามีบอกว่าเฮ้ยอากาศดีเดินเล่นกันไหมโอเคเดินก็เดินจ้ะไหนๆก็มาแล้วนะคะ เราเลยแวะดูน้ำตกนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีน้ำเนอะช่วงนี้มันก็เลยแบบแห้งๆอย่างที่เห็นนะคะ จุดต่อไปก็คือเราจะ hiking เบาๆนะคะ ก็มาถึงแล้วนะตรงนี้ก็คือเป็นแบบเหมืองแร่เงินนะคะ
เมื่อก่อน
ไว้ขุดเจาะหาเงิน แต่ตอนนี้ก็คือปิดถาวรแล้วนะคะ เข้าไปไม่ได้นะ ได้แค่แบบโซนข้างนอกนะคะที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าฮ่องกงอ่ะเป็นเมืองของเกาะนะคะ
อย่าง
มีหลายเกาะมากที่ใหญ่ที่สุดของฮ่องกงก็คือเกาะแลนเทานะคะ
เกาะ
ที่ที่คนไทยรู้จักกันดีก็คือวัดพระใหญ่นองปิงนะคะ
ที่
ก็จะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่อยู่ในเกาะแลนเทานะคะ แล้วก็ Mui Wo ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่อยู่ในเกาะแลนเทาเรียกว่าที่นี่เป็นชนบทของฮ่องกงก็ได้นะคะ
เทา
ดูจากที่เห็นน้องควายเนาะนั่นแหละ แต่ก็คือห่างจากเซ็นทรัลแค่ สามสิบ นาทีเดินรอบ
เอง
Mui Wo แล้วนะคะ ก็แวะกินกาแฟสักหน่อยนะคะ บรรยากาศดีมาก ที่ Mui Wo ก็คือ slow life ของจริงนะคะ ถ้าเทียบกับฮ่องกงที่ที่นี่เขามีประชากรประมาณ
อื่น
ห้าพัน กว่าคนนะคะ แล้วก็มีต่างชาติอยู่ที่นี่เยอะ นี่ก็เข้าใจนะคะว่าทำไมต่างชาติชอบอยู่ที่นี่คือแบบว่ามันชิลจริงๆหลุดออกมาอยู่อีกโลกหนึ่งนะคะ
มาก เหมือน
ที่ไม่ใช่ฮ่องกงเวอร์ชันที่แบบมีแต่ความวุ่นวายพอเรามาถึงที่ท่าเรือเซ็นทรัลแล้วนะคะ
พอ
เราก็นั่งเรือต่อไปเลยค่ะ ข้ามไปยังฝั่งจิมซาจุยนะ
ไปเดินเล่นดูไฟนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เทศกาลคริสต์มาสเขามาแหละ
พวกเสื้อยืดพริ้นท์แบบนี้นะคะ ที่ Uniqlo นะซื้อเป็นของฝากก็เก๋จริงๆ
ดีนะ
อยากจะกินแบบซูชิอะแต่คือแบบดูคนต่อคิวเยอะแน่นอนว่าเราไม่ต่อคิวนะคะ
มาก
ก็เลยมากินบะหมี่ร้านนี้แทนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จบแล้วนะคะหนึ่งวันของ